าศร้อนๆแบบนี้มาหาเมนูอะไรที่ทานแล้วให้สดชื่นกันดีกว่านะคะก่อนที่เราจะทำเราต้องเอาลำไยเนี่ยไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะเพราะบางทีมันมีขี้ฝุ่นเกาะมานะคะพอเราล้างมาสะอาดเราใช้ช้อนกดลงไปเลยนะคะเนี่ยค่ะ แทงลงไปนะคะ ให้รอบเลยนะคะแคะตัวนี้ออกนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะปอกเปลือกออกนะคะเอาปลายช้อนของเรานะคะแทงลงไปนะคะเม็ดมันก็จะออกมาแล้วนะคะลำไยแกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราไม่ต้องมาใช้มีดกว้านอะไรเลยนะคะเนี่ยน้ำเปล่าของเรานะคะเจลาตินของเราเทลงไปเลยนะคะแล้วก็คนไปนะคะผงวุ้นเทลงไปเลยนะคะละลายนะคะพักไว้นะคะเทนมอัลมอนด์ที่เราเตรียมไว้นะคะลงไปเลยนะคะคนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เนื้อลำไยของเรานะคะใส่ลงไปนะคะ เราก็จะคนนะคะคนเนื้อเราจะใช้น้ำหวานช่อดอกมะพร้าวของเรานะคะเนี่ยค่ะเทลงไปเลยนะคะ พอน้ำหวานช่อดอกมะพร้าวความหวานเขาหวานน้อยกว่าน้ำตาลทั่วๆไปนะคะเนี่ยค่ะที่เมื่อกี้เราผสมเอาไว้นะคะลงไปนะคะเนี่ยค่ะ เทลงไปเลยนะเราก็จะพอแล้วนะคะ เริ่มคลายร้อนนะคะเราก็จะมาตักใส่ถ้วยของเรานะคะเนี่ยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะพุดดิ้งลำไยนะคะ